เดี๋ยวฟังพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเหตุปัจจัย ต่างๆที่จะเป็นเหตุให้มี ที่เราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว นะ จะปรากฏความเลวความปราณีตนะอายุสั้นอายุยืนโรคมากโรคน้อยผิวพรรณทรามผิวพรรณงาม ศักดาน้อยศักดามากโภคะน้อยโภคะมาก เกิดในตระกูลต่ำเกิดในตระกูลสูง ไร้ปัญญามีปัญญานะ พวกนี้นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นแลสุภมานพ โตเทยบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ แล้วได้ทักทายปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านคำทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง สุภมานพ โตเทยบุตร พอนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ ปรากฏความเลวและความปราณีต คือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้น มีอายุยืน มีโรคมากมีโรคน้อย มีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูง ไร้ปัญญามีปัญญา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความปราณีต ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตได้ ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศที่พระโคดมผู้เจริญ ตรัสโดยย่อมิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารนี้ได้ ขอพระโคดมผู้เจริญได้โปรดแสดงธรรมะแก่ข้าพระองค์ โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดารเถิด ดูก่อนมานพ ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไป สุภมานพโตเทยบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาค ว่าชอบแล้วพระเจ้าข้า ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไป ไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีอายุสั้น ดูก่อนมานพ ปฏิปทา เป็นไปเพื่อมีอายุสั้นนี้ คือเป็นผู้มักทำสัตว์ชีวิต คือเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต อันนี้เป็นปฏิปทา อันแรกที่จะทำให้เราเนี่ยมีอายุสั้น นะ มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหารนะเป็นอย่างนี้ ดูก่อนมานพ ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้ มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตะอยู่ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืน ดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนนี้ คือละปาณาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้ มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตะอยู่ เป็นไปเพื่อ การมีอายุยืน บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดินหรือท่อนไม้ หรือศาสตรา เขาตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุกติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคมาก ดูก่อนมานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคมากนี้คือ เป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรา ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรา เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคน้อย ดูก่อนมานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยนี้คือ เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตรา อันนี้คือเป็นเหตุให้มีโรคภัยไข้เจ็บน้อยนะ ดังนั้นจริงๆกรรมพวกนี้เราจะเริ่มสร้างในปัจจุบันก็ได้นะในปัจจุบันเราก็พยายามไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์อย่างเนี้ย เราก็จะได้สร้างเหตุปัจจัยนะที่ดี นะต่อไปในการภายหน้าด้วยนะ